คืออย่างที่ว่ามันเรื่องดรามา่าเราไม่อยากให้คนว่าให้ลูกครับคือตอนนั้นคนกําลังถาเราหนักมากทั้งหลายๆเรื่องครับถ้าสมมติเราเปิดเรื่องนี้กลัวกัแบบคนพลาดเพลงมาใส่เด็กไม่อยากให้ลูกได้มีข่าวตรงนี้ให้เขาโตมาแล้วเจอข่าวที่ไม่ดีนี้แต่ไหนก็มีแต่คนถามหาน้องไม่ได้ตาม,มาผมนเรื่งนี้ผมแต่งเพลงเองแต่งเพลงเองปล่อยเพลงเองทําเพลงเองไม่มีครูเพลงแต่ว่ามีครูสอนนะครับไม่ใช่เราครับเพราะว่าค่ายก็เป็นค่ายเราเองก็ น้องตั้งใจนะครับลูกสาวชื่อน้องตั้งใจก็อายุครบหนึ่งขวบนะครับเมื่อวันที่15กันยายนกันยายนที่แล้วครับเก็เปิดมาเปิดมาทุกคนก็ตกใจตกใจครับเพราะว่าแต่หลอดอายุเขาหนึ่งขวบนะครับยังไม่มีใครแบบเคยเห็นแต่ว่าก็มีพี่ๆเอฟซีบางคนที่รู้เรื่ยแต่จริงคือก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้ปิดถผลเลยคะก็ไม่ได้ปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่แค่ไม่ได้พาไปที่สาธารณะเท่านั้น แล้วทำไมจูๆ่ๆเวลาเปิดแล้วก็ตุ้มเดียวเลยว่าเฮ้ยมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็นเลยแบบก็คือก่อนหน้านั้นตอนคุณแม่ต้นท้งองค่ะเรามีกระแสน้ามากที่ไม่ดีเท่าไหร่ครับ<ะ>เราก็เลยไม่กล้าที่จะบอกเรื่องลูกว่าเรา<ะ>อันนี้ครับกลัวแบบว่ากลัวคนว่าให้ลูกไม่ดีนะครับผมก็เลยพากันเงียบไว้ค<ะ>ับเงียบไว้ก็จนเขาคลอดแล้วก็จนเขาครบหนึ่งขวบก็ คุยกันว้ว่าถ้าเขาครบหนึ่งขัวถ้าทุกอย่างมันดีกระแสมันซาลงเราจะมาบอกเรื่องเขาให้ทุกคนได้รู้นะครับแล้แฟนถาม่าแนไหนแฟนแบบน่ารักก็น่ารักทุกคนก็ซัพพอร์ตดีนะครับแล้วก็แสดงความดีดีด้วยครับเพราะว่าพี่พี่ fc บางคนก็รู้ครับเพราะว่ามันมีรูปหลุดมีคลิปหลุดอย่างนี้ครับตอนเราพาน้องไปหาหมอตอนพาไปโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ครับแต่เขาก็ไม่พูดกันนะครับเขารอว่าให้เราพร้อมแล้วก็บอก เขาน่ารักเขาเอ็นีน่ารักแต่มันก็มีคือกระแสแบบทุกคนก็ใจคอยดีเยอะมากแต่ก็มีบางคนที่แบบเหมือนไปตั้งประเด็นดราม่าอะไรขึ้นมาอะไรค่ะประเด็นดราม่าระมาณว่าอย่างไรหรือว่าเราแบบปิดกัดไม่ให้ปิดทำไมทำไมไม่บอกอะไรแบบนี้อะไรอ๋อครับก็คืออย่างที่ว่ามันเรื่องดราม่าเราไม่อยากให้คนว่าให้ลูกครับคือตอนนั้นคนกาลังถ่าเราหนักมากทั้งหลายๆเรื่องครับถ้าถสมมติเราเปิดเรื่องนี้กลัวกับคนพลาดทีมาใส่เด็กเราไม่อยาก ก่อยากให้ลูกได้มีข่าวตรงนี้ให้เขาโตมาแล้วมาเจอมาเจอเจอขาที่ไม่ดีนี้แ,<ต>แล้วก็เลยรพอเปิดมาแล้วพีเด็ดีมากกว่าพีเด็ดีครับกลายเป็นตอนนี้น้นองกลายเป็นขวัญใจของพี่พี่เอฟซีพี่พี่ชาวเน็ตอะไรอย่างนี้เลยใช่ครับคือไปไหนก็มีแต่คนถามหาน้องนะไม่ได้ตามมาผมนะพี่แล้วพัฒนาการน้องเป็นยังไงครับตอนนี้ดีนะครับเขาเป็นเด็กแข็งแรงแล้วก็ร่าเลยครับเขาเป็นคนที่ชอบฟังเพลงก็ชอบเต้นครับเห็นแกรเหมือนพ่อไหมครับว่าจะเป็นศิลปินอะไรอย่างนี้ยค่ะ อาจจะครับเพราะว่าเขาจะชอบเข้าไปในห้องอัดผมแล้วเขาก็จะมุ่งตรงเข้าไปตรงคีย์บอร์ดที่ผมใช้ทำเพลงเขาจะไปขยมขยมกับขยม,ขยมแล้วก็ยิ้มยิ้มเต้นเขาชอบไปเราร้อ,องเพลงให้ฟังไหมคะชอบครับชอบชอบร้องเพลงเพราะว่าตอนเด็กๆเราก็ดีกีตาร์ให้แม่ฟังตอนอที่าีเดียวมาทัน อาจจะครับแต่ว่าถ้าตอนตัวยังไม่แน่ใจเท่าไหร่เต้พอนี้มันมีข่าวดราม่ามาว่ามีอักษรย่ออย่างเงี้ยค่ะเรื่องที่ว่านักร้องชายลืมตัวครูเต้พอเห็นข่าวใช่ไหมคะแล้วคือมีหลายคนเขาโยงมาที่ครูเต้อย่างเงี้ยค่ะรู้สึกยังไงบ้างครับเปล่าเพิ่งตกใจครับเพราะว่าเพิ่งรู้เมื่อกี้เลยจริงๆครับเพราะว่าไม่ได้ติดตามข่าวตัวนี้เลยแล้วก็พี่เขาบอกว่าเป็นเป็นนักร้องที่ลืมครูเพลงนะครับลืมครูเพลงก็คือที่ผ่านมาผมแต่งเพลงเองแต่งเพลงเองปล่อยเพลงเองทำเพลงเองก็เลย ก็ไม่ไมีครูเพลงครับไม่มีครูเพลงแต่ว่ามีครูสอนนะครับครูสอนผมก็คือพ่อไข่แดงพ่อไข่แดงจินดาแกนสมบัติเป็นครูสอนแต่เขาไม่ด้เคยลืมแับแต่ว่าถ้าเป็นเชื่อมโยงาจจะเป็นเพราะช่วงที่เป็นกสสตระแสตรงนั้นด้วยครับเขาก็เลยเชื่อมโยงมาใส่เพื่อเพื่อที่จะให้ข่าวมันมันดังหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่ก็ยืนยันว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เราครับเพราะว่าค<ต>่ายก็เป็นค่ายเราเองไม่เคยไม่เคยลืมครูเพลงแล้วก็ลืมค่ายเพียงครับ